เปิดใจผมพลาดเอง โต๋ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ล่าสุดค่ะ เจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนแล้วนะคะ กรณีมีชื่อร่วมลงทุน forex-3d ค่ะ ตัวได้ชี้แจงว่าจุดเริ่มแรกที่ไปรู้จัก forex-3d ค่ะ มีใครชักชวนไหมเนื่องจากทางกระทิงคุณณรงค์ยืนยันในรายการโหนกระแสว่าไม่ได้ชักชวนค่ะ เจ้าตัวก็ได้ออกมาตอบโต้ว่าเป็นการคุยแนะนำกันในกลุ่มที่เล่นกีฬาด้วยกันค่ะ ไม่แน่ใจว่าเส้นทางระหว่างการบอกว่าชักชวนหรือการแนะนำมันคืออะไร แต่เราเรียนรู้จากการที่เราไปนั่งเล่นกีฬาด้วยกัน แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยกัน จากนั้นก็มีการส่งเว็บไซต์มาแล้วเราก็เข้าไปดู ซึ่งมันดูน่าเชื่อถือมากๆ หลายคนก็สงสัยว่าไปเชื่อได้ยังไง แต่ถ้าตอนนั้นคุณได้เห็นเว็บไซต์จริงๆ มันก็ทำให้เชื่อได้ ผมพลาดเองที่ไปหลงเชื่อ ถามอีกว่าหลังจากที่มีข่าวได้พูดคุยกับทางกระทิงบ้างไหม เจ้าตัวก็ได้ชี้แจงบอกว่าไม่ได้คุยครับ เข้าใจมาตลอดว่า forex-3d มันคือการลงทุน ฉะนั้นผมจึงคิดว่ามันคือราคาที่เราต้องจ่ายกับความโง่ของเราเอง ณ ตอนนั้นไม่ทำอะไรเลย เพราะว่ามันเป็นความผิดของผมเองล้วนๆ ผมนั่งบอกกับตัวเองทุกวันว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว จะไม่มีการลงทุนหรือทำอะไร โดยที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร คำสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนของหนุ่มโต๋ศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรกันค่ะ ตัวเปิดใจถึงประเด็นนี้ว่าอย่างไรบ้างไปฟังจากปากค่ะ
ก็ไม่เคยได้รับเงินเพื่อจะไม่พูดอะไร ไม่เคย ตรงนี้ผมมั่นใจว่ามีหลักฐานสามารถตรวจสอบได้ สามารถตรวจสอบและผมยินดีให้ตรวจสอบผมไม่เคยได้รับอะไรทั้งสิ้นครับผมไม่ทราบมันคืออะไรครับผมก็รู้พร้อมทุกคนครับ คือพูดตอนนี้มันดูว่าไปเชื่อได้ไงแต่ถ้าเกิดคุณได้เห็นเว็บจริงๆมันก็ ผมพลาดเองที่ผมไปหลงเชื่อครับผมเข้าใจมาตลอดมันคือการลงทุน forex เนี่ยผมเข้าใจมาตลอดคือการลงทุนเวลาเราทุนอะไรเราผมคิดว่ามันคือราคาที่เราต้องจ่ายกับความโง่ของเราเอง คือเรื่องนี้คนแรกที่ผมโทษในเรื่องนี้ก็คือตัวผมเอง ผมโทษตัวเองเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าผมคิดอะไรหรือว่าผมรู้สึกว่าตัวเองไปเชื่อได้ไงหลงเชื่อได้ไง โง่มากที่บอกว่าเว็บไซต์หนึ่งสามารถจะมาเทรดแทนเราอะไรเงี้ยผมหลงเชื่อได้ไงคนแรกที่ผมโทษเลยคือตัวผมเองฉะนั้นสิ่งที่ผมสูญเสียไปทั้งหมด ผมคิดกับตัวเองตลอดว่านั่นคือบทเรียนราคาของผมที่ผมต้องจ่ายไปกับการโง่ของตัวเอง เจ็บแล้วก็ต้องจำครับ